อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง จ้ะ สองดอกหม่องนี้ ตื่มกันหลายเติบแล้วจ้าพี่น้อง สิได้พอแกงแล้วจ้า สิได้พอหม้อแล้วละ พี่น้อง เบิ่งเห็ดดอกนี้เนี่ย เฒ่า หมู่บ้านข้อยบ่เห็น จ้ะ เห็ดอัน อ่ะ ไว้นี่ละจ้ะ มันเฒ่าแล้ว อ่ะ เกิดปีหน้าซะ เห็ดอันไข่มุกจ้ะพี่น้อง ไป โอ้ย จ้ะ โอ้ย พุ่น หลายหาย เอาบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ เอาไม่หวาดไม่ไหว เยอะเกินไป ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกตัวนี้ นั่นเห็นปะ สองดอก พุ้น สองดอกหนึ่งอยู่ในพุ้น พุ้น สามดอกพุ้น ตัวพุ้นอยู่ในพุ้น เข้าไปเอาก่อนจ้ะ สาม สี่ ห้าดอกพุ้นตัวนี้ไหม พุ้นน่ะ หลายดอกเด้อ จ้ะ พี่น้อง พุ้นเนี่ย พุ้น บักหลายหนึ่งพุ้น แดงจึ่งเคิ่งอยู่ใต้เงาไม้หมู่นั่น พุ้น ข้างในพุ้น โอ้ หลายอยู่ บ่เข้าไปเอาดอก แต่อยู่นอกนี่ก็พอ จ้ะ พี่น้อง ดอกหนึ่ง พี้ดอกหนึ่ง ครึ่งเดียว <laughs> นะ อุ้ย ดอกนี้แม่มางามแท้จ้า เอ้า นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง จ้ะพี่น้อง โอ้ย งามงามงาม ดอกบักใหญ่เลยจ้า ไป ไป ไปต่อค่ะ นี่ไง เห็ดคกไหม คกคักคกแน่จ้ะพี่น้องนี่ <laughs> สองสามคกพุ้นน่ะ จ้ะ เห็ดคกเด้อค่ะนี่ นี่ คกคักคกแน่จ้ะพี่น้อง เฮ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ พุ้นน่ะ เห็ดตีนต่ำนั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว ข้อยสิเอาอยู่บ่ คือเฒ่าแล้วจ้ะ เจอเห็ดผู้เฒ่าเฝ้าป่าอีกแล้ว นี่ สองดอก นี่จ้ะ โอ๊ย เห็ดเผิ้งผู้เฒ่าเฝ้าป่า โอ้ย หนามมันนี่กอคอย สองดอกค่ะ ดอกบ่ใหญ่ เห็ดเผิ้งผู้เฒ่าเฝ้าป่า พ่อใหญ่เฒ่าเฝ้าป่า Old Man of the Wood เขาพาว่าเอิ้นเนาะจ้ะ มีอีกบ่น้อ มีสองดอกหนึ่ง น้อง มาเห็น เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง เห็ดโพโวเพเวอยู่พี่แม่ โอ้ย เข้าทางนี้คือสิเข้ายาก ไปเข้าทางนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ดอกใหญ่อุบาทว์อุบาย เหลียวเข้ามา เห็ดเติ้งเคิงเต้งเข่งอยู่ โอ้ย นี่จ้า โอ้ย ดอกใหญ่โพดใหญ่โพ ตรงนี้ สมบูรณ์คักสมบูรณ์แน่ พี่ดอกหนึ่ง อู้ โอ้ย จ้าพี่น้อง สมบูรณ์อุบาทว์อุบาย จ้าพี่น้อง สิได้ ข่อยได้เคิ่งตาแล้วจ้า นี่ โอ้ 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 นี่สองดอกหนึ่งอยู่นั่นพี่ อู้ หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เอ๊ะ นี่ข่อยมาช่วงแลงเห็ดมันบาน วานข่อยมาช่วงอันเว็นแน่ ช่วงบ่ายๆ เห็ดบ่ทันบาน จ้ะพี่น้อง นี่มื้อใดก็ได้เนาะ ข้อยก็หมานเห็ดทุกมื้อ หมานอีหลี หมานอีหลี นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ กะต่าหน่วยนี่หมานเห็ดอีหลี หมานแต่เริ่มเข้าป่าทีแรกพุ้นน่ะ จ้ะ ไปล่ะ ดอกน้อยก็เอาอยู่ เสียดาย เห็ดบาน โอ้ย ละตื่นเต้นนำดอกเห็ด บานโพเว โพโวเพเวอยู่ ก็ดอกใหญ่ๆ พี่ ข้อยก็นึกว่าแม่นมื้อวานนี่คือเป็นสีเหี่ยวๆ แสดงว่าฝนตกได้มื้อคืนนี่เนาะ ดินก็เปียกๆ เมื่อคืนข้อยบ่ฮู้ดอก ข้อยนอนบ่ฮู้ ข้อยนอนบ่ได้ยินว่าเสียงฝนตก ตื่นขึ้นมาพี้จั่งฮู้ คันดินเปียกจั่งฮู้ว่าฝนตก พุ้นพี่น้อง อีกดอกหนึ่งทางพุ้น หมาน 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 หมานอีหลีอีหลอ จ้ะ อุ๊ เก็บทุกมื้อออกทุกมื้อ ข้อยละสะออน ข้อยละงึดแต่เห็ดอันนี้ล่ะ เก็บทุกมื้อออกได้ทุกมื้อ พุ้นมีแต่ขา เหลือแต่ขา มาค่ำหลายก็เหลือแต่ขา <laughs> มันบานแล้วก็อัน สัตว์ป่ามากินก่อนนี่ นี่เห็นบ่ เหลือแต่ขาจั่งซี้ มาเว็นก็ไคแน่ คือมื้อวานนี่ เสียงเครื่องบินเด้อ จากไร มื้ออื่นข่อยสิมาอีกอยู่เด้นี่เนาะ มาทุกมื้อ เพราะว่านี่นี่เห็นบ่ ขึ้นอีกแล้วนี่ จังซี้ สิได้มาอีกอยู่คือว่านั่นล่ะ หมู่นี่ หมู่นี่จ้าพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ มันพ่นดินขึ้นมานี่ เห็นบ่ มันออกทุกมื้ออีหลีเด้ คันบ่เก็บกะเฒ่ากะบานคือว่าน่ะ จ้ะ โอ้ย เก็บทุกมื้อ เอาไปไสเห็ด ยายนง เอฟซีเพิ่นถามมาไว้ค่ะพี่น้อง ข่อยกะเอาไปลวกใส่เกลือ ทำความสะอาด เลือกลวกใส่เกลือนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วแล้ว สองสามน้ำ แล้วก็เอาเข้าตู้ช่องฟรีซไว้จ้ะ เอาไว้กินหน้ามันบ่มีจ้ะพี่น้อง นะคะ ไป โอ้ย อวยไปทางใหม่ แม่ ข้างในบานเต็มหนึ่งหั่น ข้างในผุ่นบานเต็มหนึ่ง บ่เข้าไปมันหก พุ่นจ้ะ เบิ่งในข้างในพุ่นบานเต็ม บ่เข้าไปดอกทางนั้น มันอันไม้หลายโพด มันจะเหลือตั้งแต่อันนี้เห็นบ่ นี่ หลายอีหลีอีหลอ เก็บบ่มีหมดง่ายดอกค่ะ พี่น้อง ข่อยก็สิเก็บอยู่จั่งซี้ทุกมื้อล่ะค่ะ จนกว่าเห็ดสิวายนะคะ ผู้ใดอันอยากเก็บเห็ดก็มาเด้อจ้า มาเก็บเป็นหมู่ข่อยนี่ มื้อใดข่อยก็เก็บอยู่ผู้เดียว จ้ะ พุ้นน่ะ เต็มตาพุ้น เห็นบ่คะ ตาหน่วยใหม่ อวดตาอีกแล้ว <laughs> ตาห่าง โอ้ย หอยกิน ที่ทางที่จะเหลือง พุ้น ข้างในพุ้นเยอะแยะเลย โอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหว พุ้นน่ะ เห็ดเหลืองก็ได้ อุบาทว์อุบายซะ โอ้ย หญ้าก็ยาวพอหญ้า โอ้ ก่อไปเด้อจ้ะ โอ้ย เฒ่าแล้วดอกนี้ เบิ่งดอกนี้นี่ เห็ดโผล่โบอยู่ เห็ดแดง เห็ดกอแดง พุ้นหนึ่งดอก หนึ่งดอกอยู่ในในพุ้น เห็นบ่พุ้น บ่เอา สิเต็มตาละ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวสิเต็มตาแล้ว พุ้นสองดอกหนึ่ง โอ้ย อ่ะ โอ้ย ปวดแอว ก้มเก็บเห็ด อุ้ย ไป อุ้ย ออกไปซะ บัดทีนี้